สวัสดีค่ะทุกคน ทุกวันนี้นะคะ ถ้าเราสังเกตรอบๆตัวเราดีๆค่ะ จะเห็นว่าไม่ว่าที่ไหนไม่ว่าใครนะคะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมรักโลกมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะทุกวันนี้นะคะ ปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเป็นเรื่องใกล้ตัว การรณรงค์เรื่องฟื้นฟูโลกค่ะ จึงเป็นกระแสที่ชัดเจนขึ้น ไล่กันตั้งแต่คนทั่วๆไปนะคะ ห้างร้าน หน่วยงานจนถึงองค์กรระดับโลก เศษอาหารหรือ FOOD WASTE ค่ะ เป็นอีกเรื่องเลยที่คนเรามักจะคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา แต่ไม่ใช่เลยค่ะ นี่คือหนึ่งปัญหาใหญ่ที่เกิดจากคนอย่างเราๆ ที่ต้องกินอาหารในทุกๆวัน และหากเราทิ้งหรือกำจัดไม่ถูกวิธี พวกขยะอาหารของเหลือจากการทำอาหารเหล่านี้ ก็จะกลายเป็นก๊าซมีเทน อีกหนึ่งตัวการหลักที่ทำให้โลกร้อนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันหยุดพักผ่อนของอลิสค่ะ แล้วก็มาจบลงที่ร้านนี้เลยค่ะ ร้าน S1.5 ค่ะ ร้านนี้นะคะต้องบอกเลยว่านอกจากจะได้มาทานอาหารอร่อยๆแล้วนะคะ ยังมีความพิเศษที่ไม่ธรรมดาด้วยค่ะ นั่นก็คือต้องการลดโลกร้อนผ่านเรื่องราวของอาหารค่ะ ฟังดูแล้วอาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะคะ หรือว่ามีแบบนี้ด้วยหรอ มีค่ะ และยังช่วยลดโลกร้อนด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ พี่โจค่ะ คำถามแรกเลยที่อยากรู้มากๆ อะไรที่ทำให้เราสนใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือว่าอยากจะรักโลกใบนี้ขึ้นคะ
คือการใช้วิธีใช้ชีวิตนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการทำอาหาร
แปลว่าเราตั้งโจทย์คือเราอยากให้มีขยะจากการทำอาหารน้อยที่สุดเลยไหมคะ
ใช่ครับ ทางร้านอาหารดังหลายๆร้านเขาก็มีการจัดการเขาได้ดีอยู่แล้วครับ
ค่ะ
เราก็พยายามใช้วัตถุดิบให้มันมีประสิทธิภาพที่สุด แล้วก็เป็นขยะให้น้อยที่สุดครับ
หลายคนอาจจะแบบยังนึกไม่ออกว่าเมนูอาหารที่มีการผสมผสานระหว่างคอนเซปต์เหล่านี้เป็นยังไง อยากจะให้พี่โจ๊กลองแนะนำได้ไหมคะ
เราใช้เม็ดเขาคันที่เขาเรียกว่าเถาคันครับมาจากนครราชสีมา
อันนี้เป็นเม็ดสายพันธุ์ไหนทำอะไรยังไงคะ
ส่วนมากเขาคนใต้เขาทำแกงส้มอะครับ
อ๋อ
เราเอามาดองเป็นไม่เหมือน caper คล้ายเมืองนอกเราอะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทานคู่กับปลา
ก็คือเหมือนเราลองเอาวัตถุดิบที่เป็น local มาลองทำเมนูที่เป็นแบบฝรั่งขึ้นฟิวชั่นขึ้น
ใช่ ใช่ครับผมนั่นนะครับ
ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการลดคาร์บอนก็คือใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่น
ใช่ครับ
ค่ะ เป็นแรงบันดาลใจที่แข็งแกร่งแล้วก็มีพลังมากๆเลยนะคะสำหรับความตั้งใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลโลกที่สวยงามใบนี้ของพี่โจ๊กและร้านนี้ค่ะ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่อลิสจะช่วยลดโลกร้อนผ่านอาหารแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆ อาหารช่วยโลกของอลิส อย่างจานนี้เลย ตัวปลานะคะ นี่อันนี้เน้นเรื่อง low carbon วัตถุดิบ local ด้วยนะคะ แล้วก็คือจะลดคาร์บอนจากกระบวนการการขนส่งนั่นเองนะ อย่างจานนี้นะคะเป็นนาโชที่ผลไม้นะคะ ก็ sourcing มาจาก local เช่นกันนะคะ ไข่ที่เห็นตรงนี้มาจากน้องๆหนูๆ แม่ไก่ตรงนี้ด้วยนะคะ อาจจะฟังดูไม่ง่าย แต่ก็อย่าเพิ่งถอดใจกันนะคะ เพราะบางครั้งค่ะ การเริ่มต้นก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น พวกเราในฐานะผู้บริโภค เพียงแค่กินให้หมด ไม่ให้เหลือทิ้ง ก็สามารถช่วยโลกของเราให้ดีขึ้นได้ค่ะ เริ่มต้นไปพร้อมๆกันที่อาหารมื้อต่อไปกันได้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากเริ่มต้นดูแลโลกของเรานะคะลิสอยากจะแนะนำเว็บไซต์ของกรมค่ะ www.dcce.go.th เข้าไปอ่านข้อมูลดีๆ แล้วมาช่วยกันลงมือดูแลสิ่งแวดล้อม และทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ไปอีกนานแสนนานนะคะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของลิสลงแล้วค่ะ เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ